สวัสดีทุกๆคนวันนี้เรามีนิทานจะมาเล่าให้ฟังถ้าใครอยากฟังนิทานแบบนี้อีกชื่อช่องเราเป็นชื่อ Diver sity ชื่อเรื่องจดหมายถึงซาอิ การครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจีที่ลมพัดเอื่อยและกลิ่นรวงข้าวหอมหวานซาอิหญิงสาวชาวบ้านผู้เรียบง่ายกำลังก้มหน้าก้มตาเกี่ยวข้าวญี่ปุ่นในยามบ่ายของฤดูเก็บเกี่ยว ในวันนั้นหมู่บ้านของเธอกำลังจะจัดงานประจำปีเทศกาลที่ทุกคนรอคอยด้วยใจเต้นระรัวทั้งแสงโคมไฟเสียงหัวเราะและขนมพื้นบ้านแสนอร่อย บังเอิญนักเดินทางหนุ่มผู้หนึ่งชายพเนจรผู้ผ่านทางมาโดยไม่ได้ตั้งใจได้เดินหลงเข้ามาท่ามกลางทุ่งเขาหยุดมองภาพหญิงสาวกลางนาข้าวอย่างเงียบงันก่อนจะเอ่ยคำถามขึ้น เอ๊ะที่นี่มีงานประจำปีเหรอครับ ซาอิหันมายิ้มบางๆพร้อมพยักหน้ามีสิคะคืนนี้เลยถ้าคุณว่างก็มาดูได้นะคะ เพียงการถามไถ่สั้นๆกลับกลายเป็นสายใยบางๆที่เชื่อมใจสองดวงเข้าไว้ด้วยกัน ในคืนนั้นท่ามกลางแสงไฟอุ่นสีส้มและกลิ่นขนมจากเตาไฟชายหนุ่มและซาอิเดินเที่ยวงานด้วยกันดูการละเล่นพื้นบ้านชิมขนมและหัวเราะจนลืมเวลาลืมแม้กระทั่งว่าหลังจากคืนนั้นเขาต้องเดินทางต่อไปยังเมืองถัดไป หัวใจของเขาไหววูบไม่เคยคิดว่าสิ่งสวยงามที่สุดในการเดินทางจะไม่ใช่สถานที่ใดเลยแต่คือรอยยิ้มของซาอิ ก่อนแยกย้ายเขาถามขึ้นเบา ฮ่าฮ่า คุณคุณชื่ออะไรเหรอ หญิงสาวยิ้มอายๆแล้วตอบเราชื่อซาอิ เธอไม่รู้เลยว่าคืนถัดไปเขาจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ วันต่อมาซาอิยืนรออยู่ตรงลานวัดใต้โคมไฟดวงเดิม แต่ชายหนุ่มคนนั้นไม่มาอีก เธอได้แต่เก็บความเงียบไว้ในใจจนกระทั่งหญิงชราร้านขนมได้เดินเข้ามาหาแล้วยื่นซองจดหมายเก่าๆให้ มีคนฝากให้หนูก่อนเขาออกเดินทางเมื่อเช้า ซาอิเปิดจดหมายนั้นช้าๆข้างในมีเพียงลายมือหวัดๆแต่อ่อนโยน ซาอิ ขอบคุณสำหรับคืนเดียวที่ทำให้ฉันไม่อยากเป็นแค่นักเดินทางอีกต่อไป อยากหยุดอยู่ตรงนี้แต่หน้าที่ของฉันเรียกร้อง ถ้าชีวิตวนกลับมาทางนี้อีก หวังว่าจะยังมีเทศกาล และเธออยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม แม้จดหมายนั้นจะมีเพียงคำลา แต่ซาอิกลับยิ้มทั้งน้ำตาเพราะมันคือความทรงจำที่ไม่มีวันหายไปในลมหนาว แล้วทุกคนล่ะเคยมีความทรงจำหรือความบังเอิญแบบนี้บ้างไหมอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างถ้าชอบก็กดใจกดไลค์ให้ด้วยนะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ช่องของเรา Diver sity